นาฬิกาไม่เคยเดินกลับหลัง แต่ก็หมุนมาที่เดิม แดดส่องกี่เช้าก็เหมือนเคย แค่ผ่านละอองสีเทา บางสิ่งเคลื่อนไหว แต่ก็หมุนคืนที่เก่า ไม่ได้ต่างจากชีวิตเราที่ยังวนเวียนซ้ำมา ทรมานที่ต้องตามไขว่คว้า แต่ก็เหมือนว่ายิ่งห่าง เหนื่อยก็เหนื่อยกับระยะทาง และสิ่งต่างๆรอบกาย แต่เมื่อมองย้อนสิ่งที่ฉันได้ทำไป กลับเป็นแรงผลักดันหัวใจ ให้ฉันก้าวเดินอีกครั้ง อาจเป็นคนโง่ที่คอยไล่ตาม มีเพียงความหวังลมลงเชื่อในบางสิ่งที่ดูเลือนลาง ไม่ฟังถ้อยคำของใคร เด็กที่ว่าดื้อยังพอเชื่อฟัง แต่ฉันยังรั้นวิ่งตามฝันเพียงลำพังแม้ทางจะแสนไกล พบหรือไม่พบไม่สนใจ ขอเพียงได้ทำเพียงได้ทำ เหนื่อยล้าหมดเรี่ยวแรง กดดันกับควากน้ำทิ่มแทงร้องไห้มากี่ครั้งฉันไม่ได้ใส่ใจจำในรอยน้ำตา แดดส่องกี่เช้าก็เหมือนเคยแค่พันให้เป็น ทรมานที่ต้องตามไขว่คว้า แต่ก็เหมือนว่ายิ่งห่าง เหนื่อยก็เหนื่อยกับระยะทาง และสิ่งต่างๆรอบกาย อาจเป็นคนโง่ ที่คอยไล่ตามมีเพียงความหวังลมลมเชื่อในบางสิ่งที่ดูเลือนลางไม่ฟังถ้อยคำของใคร เด็กที่ว่าดื้อยังพอเชื่อฟังแต่ฉันยังรั้นวิ่งตามฝันเพียงลำพังแม้ทางจะแสนไกลพบหรือไม่พบไม่สนใจขอเพียงได้ทำ
ไม่แรงสูจะเอาเงี้ยมันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพวกผมนะครับเป็นนักศึกษาเอกคอมปีสองนะครับ มาบุกเบื้องหลังกองถ่ายคนวิ่งรถคนไล่รถนะครับ โดยฝั่งซ้ายของผมเป็นนางเอกของ เอ็ม วี นะครับ ชื่อทิปทิปห้องสองนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับการได้รับเกียรติเป็นนางเอก เอ็มวีเรื่องนี้
รู้สึก <laughs> รู้สึกดีมากเลยค่ะ ออกสองฉากนางเอกของเรื่อง
เอ่อแล้วตอนนี้กำลังถ่ายฉากไหนอยู่ครับ
ตอนนี้จะเป็นฉากที่พระเอกตามหานางเอกค่ะ แต่ว่านางเอกจะไปกับผู้ชายอีกคนพระเอกก็เลยเข้าใจผิด
อ่า ครับ
ร้องไห้ หมดความหวัง ตายไปเลย
เราก็ทราบสำหรับฉากนี้นะครับ เรามาถามตัวประกอบทั้งสองนะครับ โดยเริ่มจาก Enjoy ก่อนนะครับ Enjoy ห้องสองอ่าใน เอ็ม วี นี้รับบทเป็นใครเหรอครับ
เป็นคนเกือบเสียค่ะ
แล้วต้องแสดงยังไงบทบาทต้องยังไงอารมณ์หรือยังไงยังไง
มันต้อง acting มากเลยนะคะบทนี้เพราะว่ามันต้องใช้เสียงร้องไห้นะคะ แล้วก็พระเอกหล่อดีค่ะ
ให้ดูดิจะร้องไห้ได้ทำไม
เอ่อ
ไม่เอา
ไม่มีตัวอย่างนะครับร้องไห้ยังไง อ่าต่อมาก็เป็นตัวประกอบตัวที่สอง
ไม่ไม่ ไม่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 
โอเคนะครับ ต่อไปเรามาเจอพระเอกนะครับ พระเอกของเรื่องนะครับบอยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ได้รับเกียรติเป็นพระเอกของ เอ็ม วี อันนี้
กินน้ำกินน้ำครับผม
รู้สึกไม่ดีเลยครับบอกตรงครับ ไม่มีตรงไหนที่ชอบเลยครับ
แล้วตอนนี้เราต้องแสดงยังไง
ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเลยครับว่าว่าเขาจะเอาเราว่าเขาจะเอาเราไปทำอะไรนะครับ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับ
นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวประกอบอีกตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> หนึ่งนะครับหนึ่งห้องสองรับบทเป็นอะไรครับ
ผมผมยังไม่ทราบเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มเรื่องทำอะไรเกี่ยวกับกอง
เล่นไพ่ครับเล่นไพ่ หวังว่า หวังว่าจะไปทำทุนการศึกษาครับ เดี๋ยวเสร็จกองถ่ายนี้ก็จะไปตั้งวงกันอีกครับ
ตั้งวงอะไรเหรอครับ
ตั้งวงไพ่ครับ
โอเค